ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United
สวัสดีคร
ครับครับสวัสัดีครับครับ
บ สวัสดีครับพบกับ Hardcore TV
ครับ
เทปนี้
ก็วันนี้เป็นแมตช์ดาร์บี้แมตช์ครับ
พี่แมทอะไรพี่
ก็แห่งกองทัพไทยครับไอ้
นี่ พี่แมทกองทัพไทย
วันนี้อาร์มี่มาเยือน ก็ อาร์มี่นี่รู้สึกว่าช่วงนี้เขาน่าจะอะไรนะฮะลอยลำแล้ว
ลอยลำแล้วครับ
ส่วนเรานี่ก็ต้องยัง
ยังลุ้นอยู่
ดิ้นกันต่อไปครับครับ
ดิ้นต่อไปนะครับวันนี้
ก็คง
Hardcore TV นะฮะ เปียก
ถูกปะ
ทูปะนะครับผมเอกยาก็อย่างที่พี่เปียกบอกนะครับวันนี้เรา
ครับ
ดาร์บี้แมตช์แห่งกองทัพเลย
ครับ
นะครับศึกแข่งศักดิ์ศรี
สี
กองทัพไทยนะครับ
คงจะเต็มที่ทั้งสองทีมนะครับ
นะฮะ
ฮะ
ก็ แมตช์ที่แล้ว
แมตช์ที่แล้ว
พลาดไป
พลาด <laughs> เล่นดีเล่นดีครับเล่นดีแมตช์ที่แล้ว
ไทยเล่นดีนะ เล่นดีมากฟุตบอลล้วนๆนะเล่นดี
จริงๆแล้วน่าจะมีแต้มด้วยซ้ำ
นะ
ถึงจะชนะด้วยซ้ำนะแมตช์ที่แล้ว
ถึงจะชนะเลยนะแต่เสียดาย
แต่ว่าเราไปพลาด เราไปพลาด
เราเลยพลาดเสียดายครับเราก็แพ้ไปเลยต้องทำให้5นัดที่เหลือต้องดิ้นรน
ครับครับครับ ใช่ครับ
สุดๆยังมีโอกาสนะ
ยังมีโอกาส
ถ้าทางบนพลาด
ใช่ครับ
เราชนะรวดก็ยังมีเพราะฉะนั้นแมตช์นี้เริ่มต้นแต่แมตช์นี้ นะครับวันนี้สนามทูปะเราเปิดรับอาร์มี่อย่างที่พี่เปียกบอกนะฮะจะเป็นยังไง
เต็มที่ ครับ
ก็มาติดตามแต่วันนี้เราพิเศษเลยมีอะไรบ้างพิเศษบ้างพี่เปียก
สืบเนื่องมาจากท้ายเกมแมตช์ที่แล้วมี เหตุการณ์ไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้น
ครับ
ก็มันไม่เคยเกิดจริงๆอ่ะเป็น สนามแห่งนี้ก็คืออย่างว่าแหละครับเป็นมีประวัติศาสตร์อันยาวนานเป็นสิ่งมีแต่สิ่งดีๆมาตลอด
ใช่ครับ
มาเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็เลยมีมาตรการอะไรที่
เพิ่มขึ้น
เพิ่มขึ้นก็คือมีผลต่อนักดื่มนักกินนิดหน่อย
ครับ ครับผม
แมตช์นี้คือห้ามอะไรมั้งครับ
ห้ามนำเครื่องดื่มทุกชนิด
นำเครื่องดื่มทุกชนิดเข้า
ห้ามนำอาหารเลยคือเรียกว่า อาหารเครื่องดื่มทุกชนิด รวมทั้งโทรโข่งด้วย
ครับ
ไม่ให้เข้า
ไม่ให้เข้าเลยนะ
นะครับไม่ให้เข้าเลยก็
ทานข้างนอกซื้อทานข้างนอกได้ปกตินะครับ
ใช่ซื้อทางนอกในปกติพักครึ่งก็ลงมาทาน
ห้ามนำเข้าข้างใน ครับ ครับ
หรือว่าระหว่างเกมใครหิวก็
ครับ
ลงมาทาน
ครับ
นะครับอันนี้ก็คือเป็นมาตรการเพราะว่าเนื่องจากนัดที่แล้วเรามีการกว้างแก้วลงมาในสนามด้วย
กว้าง
นะครับแล้วก็เป็นการเขียนแผน ให้ไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้สนามเราทันใช้วันนี้
ครับ
นะครับแต่ถ้าวันนี้เกิดมีเหตุการณ์ไม่คาดคิดอีก นัดหน้าแบนแน่นอน
อ๋อจะโดนแบนแน่นอนครับ
นะครับในการรับชัยนาท
แต่มองดูแล้วรอบๆตัวเราตอนนี้รู้สึกว่าจะมีเจ้าหน้าที่เต็มไปหมดเลยครับ
วันนี้เรามีเจ้าหน้าที่เพิ่มขึ้น
เกณฑ์เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
นะครับก็หวังว่าคงไม่เกิดเหตุการณ์
ปลอดภัยครับ
นะครับเราไม่พูดถึงเนาะเหตุการณ์ครั้งที่แล้วมันจะเกิดจากอะไรก็ แล้วแต่นะครับเราไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับ
แล้วแต่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นเป็น
ก็เป็นไง
ก็สุดความสามารถที่จะต้านทานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วแมตช์ที่แล้ว
นะครับก็ไม่ว่ากันนะครับก็
ไม่ว่ากัน
แล้วแต่
ครับ
นะฮะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เป็นบทเรียนของสโมสรเราไปนะครับของแฟนบอลเราก็ เราก็รณรงค์นะครับช่วยกัน
ช่วยกัน
นะครับช่วยกันดูแลกันและกันนะครับ พวกเราอ่ะรักพี่รักน้อง
ใช่ครับใช่
รัก เพื่อนฝูง
ใช่ครับ
นะครับคนสโมสรเรารักกันอยู่แล้ว
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยกันนิดหนึ่งนะครับแล้ววันนี้แฟนอาร์มี่ก็มานะครับเรามีการประสานกันอยู่นะครับก็คงเป็นเกมที่สนุกสนานนะครับแล้วก็ไปติดตามมาแล้วกันนะครับว่าไฮไลท์จะเป็นยังไงแล้วหลังเกมมาเจอกันนะครับ
ใช่
ก่อนฝากหน่อยว่าวันพรุ่งนี้เราจะไปเยือนศรีสะเกษ
ศรีสะเกษ
นะครับไม่มีรถ
รถไม่
เป็นแมตช์เดียวที่สโมสรขออนุญาตที่จะไม่
อ๋อขออนุญาต งดอ๋อทีแรกว่าจะเปิดใช่ไหมครับ
เปิดรถ ครับผม ใช่ครับก็คือใคร
สรุปแล้วยังไม่เปิด
ใช่คือว่าใคร
ก็สะดวกก็เดินทาง
สะดวกก็เดินทางไปกันเองนะครับพวกเรา
กันเองเป็นกลุ่มเป็นแก๊งอะไรก็เหมือนเดิม
ครับผม
ครับครับ
พวกเรา Hardcore TV จะตามไป
อ่า
ทำรายการถึงสนามศรีนครลำดวนแน่นอน
ครับครับ
ครับผม
งั้นท้ายนี้ก็แมตช์นี้ขอให้เชียร์กันด้วยความสนุกสนานแล้วก็ โอเค
ครับ
ไล่ตาม3แต้มกันให้ถึงที่สุดครับที่เหลืออีก5 แมตช์
ครับเดี๋ยวเรามารู้หลังเกมว่า เราจะได้ไปต่อกันไหม
ใช่ใช่ใช่โอเคครับ
นะครับโอเค เดี๋ยวมาพบกันหลังเกมกับ Hardcore TV ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
อันนี้แฟด control 15 นาทีแรกทั้งแผงเลยนะ4ตัวนะ back four เฮ้ย ไม่เล่นสั้นไม่ประมาท15 นาทีแรกนะครับครองบอลให้ได้นะอย่าเล่นตามเกมเรานะครองบอลให้ได้ขยับช่วยกัน support นะ โอเคโอเค มาขยับมา
น้องมาน้องมา น้องมาน้องมา
เล่นให้สนุกนะ
เราดีอยู่แล้วนะทีมเราเป็นทีมสปิริตที่มีความมุ่งมั่นดีอยู่แล้ววันนี้เพียงแต่เราทำเพิ่มไปอีกนิดนึงเนี่ยเราจะประสบความสำเร็จนะครับทุกคนร่วมมือร่วมใจเพื่อความสำเร็จเพื่อความยิ่งใหญ่ของสโมสรเราโชคดีเนาะ
1 2 3
ครับก็หมดเวลาของการแข่งขันนะครับผลการแข่งขันเสมอกันไปที่1-1
โอเคครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับ เกมวันนี้ในการต้อนรับอาร์มี่นะครับ ผลก็เสมอกัน1-1ได้ไปคนละแต้ม ยังแต่ก็แต่แล้วพี่ยังไง
ตอนนี้เหมือนกับขึ้นเตียงแล้วครับกำลังจะเข็นเข้าห้อง <laughs> สรุปสถานการณ์ง่ายๆเอาแบบง่ายๆเลยตอนนี้ เราตามอันดับที่ตกชั้นทีมสุดท้ายอยู่ 9 แต้ม
9 แต้ม
เหลืออีก 4 นัดสุดท้าย
4 นัด
อาจจะตัดสินเกมปีนี้ที่ศรีสะเกษวันพุธนี้ก็ได้ครับ
ศรีสะเกษ ครับผม
ต้องพูดอย่างนั้นแต่ถามว่า วันนี้เราเล่นได้ไม่ดีต้องยอมรับ ส่วนอาร์มี่มาตรฐานทรงบอลอย่างนี้อยู่แล้ว แล้วก็ความโชคดีก็คือลูกโทษ ของอาร์มี่เนี่ยถ้ามองเนี่ย50-50 ถ้าเป่าจริงๆก็ได้ครับ แต่ว่ากรรมการคงดูแล้วว่ามันไม่ถึงจุดนั้น แล้วก็วันนี้กรรมการค่อนข้างโอเคครับ ค่อนข้างโอเค
สุเมธ
สุเมธสายแวววันนี้เปาดีสงสัย
โอเค่ สงสัยไอ้เข็ดเจอวันพุธ
เห็นตัวอย่าง มา ก็คงจะบอกว่า ความหวังยังไม่สิ้นก็ต้องสู้กันต่อไปครับ
ครับ
ครับ
ยังไม่ขาด
ยังไม่ขาดครับ
นะฮะก็ โอเคนะครับ ก็อย่างที่บอกยังไม่ขาดแต่ก็ ผมเตรียมวางแผนแล้วครับ เที่ยวทั่วไทย นะฮะก็ไม่เป็นไรเราก็ยังเชียร์อยู่ วันพุธนี้เราเจอกันที่ศรีสะเกษด้วย เดี๋ยวไปถามแฟนบอลท่านอื่นนะครับ วันนี้รบกวนพี่โจ้เป็นพิธีกร ถามหลังเกมหน่อยนะครับ เชิญนะครับพี่
ก็ ทัศนะของแฟนบอลวันนี้ผมว่าเราย้ายกลุ่มบ้างดีกว่าเนาะ กลุ่มเรามันสัมภาษณ์กันไปหลายรอบแล้วนะครับ เอาของแฟนบอล เอาพี่กลางแล้วกันครับพี่กลางหรือครบจากสินธรทอสินธรนะครับ จบเกมนี้พี่กลางให้ความเห็นกับ ทีมเราหน่อยครับว่าจะเป็นยังไงต่อไป
ครับยังไงก็เชียร์ต่อ ครับ แอร์ฟอร์ส ในหัวใจนะครับ
ผลการแข่งขันไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่ครับโอ้โหบอลวันนี้ก็สนุกนะครับสนุกสนุก ติดแค่จังหวะของเราอีกนิดเดียวนะครับ ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับกลางครับคุณครับ แล้วก็พี่อีกคนนึงครับน่าจะเป็นกูรูด้านฟุตบอล เป็นยังไงครับทีม หลังจากนี้อีก4นัดสุดท้ายพี่ให้ความเห็นหนะครับ
ผมก็ต้องเชียร์ต่อไปครับต้องสู้สู้สู้ต้องสู้
ครับ
ต้องสู้ต้องสู้ต่อไป
ครับ
ทุกคนน่ะที่มาที่เนี่ยก็ให้กำลังใจพวกเราทั้งหมดแอร์ฟอร์สเราในสายเลือดลูกทออยู่แล้ว
ครับ ขอบคุณครับพี่ ครับ ก็คงจะต้องขอจบ ปิดเองนะครับกับเทปนี้ สถานการณ์ก็อย่างที่สรุปให้ทราบอีกทีหนึ่งก็คือเหลืออีก4นัดสุดท้ายเรามีแต้มที่ตามโซนที่ปลอดภัยที่สุดอยู่9แต้มแต่ว่าประตูได้เสียคงจะเทียบเขาไม่ได้นะครับก็อาจจะตัดสินกันที่นัดศรีสะเกษวันพุธนี้นะครับก็จะมีแฟนบอลเราส่วนหนึ่งไปดูแน่นอนนะครับก็ ไม่ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ทางพวกเราก็ข้ามผลแพ้ชนะไปนานแล้วนะครับ ผ่านจุดสูงสุดแล้วก็จุดต่ำสุดมาแล้วก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีๆที่เรา จะเดินหน้าต่อไปหลายๆเรื่องครับปีนี้หลายเรื่องมากมายเลย ทุกหลายเรื่องหลายสนามนะครับก็เทปนี้ก็คงขอจบด้วยสกอร์ ของฟุตบอลทีมระดับตำนานทั้งคู่แล้วกันนะทหารบกกับทหารอากาศพูดอย่างนั้นเลยดีกว่าถ้าแฟนรุ่นใหม่ก็ไม่รู้จักอาจจะเป็นรู้จัก Air Force Army จบที่สกอร์1-1นะครับ แล้วก็ขอให้เราติดตาม Hardcore TV ในเทปต่อไปผมโจทัพฟ้าสวัสดีครับ โอเคไหม
ชัยชนะมันรอพวกเรา อยู่ บุกตะลุยไม่เกรงผู้ใด อินทรีทัพฟ้าพวกเรานั้นมาเพราะความยิ่งใหญ่บุกเข้าไป Air Force United